เราไปพูดคุยกับนายอำเภออดิศรเกิดโตค่ะนายอำเภอหันคาสวัสดีค่ะท่านอดิศรคะ
ครับ สวัสดีครับคุณถนอม สวัสดีครับคุณจินนี่ครับ
ครับเป็นไงบ้างครับท่านวันที่สองแล้วที่หันคาคนมาลงทะเบียนกันเยอะไหมครับ
ค่ะ
ก็ก็มีมีมาครับแต่ของของเราจะไม่ไม่แออัดไม่แออัดครับเพราะว่าเราได้วางแผนการแบ่งลงทะเบียนเป็นรายตำบลกับรายหมู่บ้านไว้ครับเพื่อป้องกันการแออัดครับก็คือในวันแรกก็จะเป็นของตำบลสามงามท่าโบสถ์หมู่ที่หนึ่งถึงหมู่ที่ห้าครับแล้วก็วันนี้ก็จะเป็นหมู่ที่หกถึงหมู่ที่สิบอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็เมื่อวานก็มียอดบางคนลงลงทะเบียนประมาณสี่ร้อยกว่าคนครับ
อืม ค่ะ
ก็
อืม
ครับ
อืมแล้ว
แต่ทีมงานเอาคลิปเอาคลิปของท่านนายอำเภอขึ้นมาด้วยนะทีมงานเอาขึ้นมาด้วยนะครับอ่า
ค่ะ มีการจัดระบบแบบดี
ก็ก็ แสดงว่าจัดระบบได้ดี
ค่ะ
ครับผม ครับก็ก็สถานที่ลงทะเบียนของเราก็มีทั้งหมดห้าจุดนะครับจะเป็นหอประชุมที่ว่าการอำเภอครับแล้วก็
อืม
ธนาคารกรุงไทยนะครับแล้วก็ออมสินแล้วก็ธกสสองสาขาครับก็จะเป็นห้าจุดครับแต่ละจุดก็จะกระจายกระจายคนกันไปครับท่านครับ
อืม
ครับ
ครับ
มีปัญหาอะไรไหมเนี่ยนี่ที่ที่นั่ง
ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่
ใส่เสื้อสีน้ำเงินนี่ท่านนายอำเภอนะเนี่ยนะ
ลงพื้นที่เลยนะ
ครับ
เออนั่งคุยกับคุณยายอยู่เนี่ยนะครับอ่า
คะ
<laughs> ตอนนี้ยังยังไม่มียังไม่มีปัญหาอะไรครับท่านครับก็จะมีแค่ว่าปกติครับถ้าเกิดเป็นกรณีคนที่โสดนะครับเขาจะสามารถลงทะเบียน เองได้ทางสมาร์ทโฟนนะครับแต่บางคนนะครับบางคนที่ที่ยังไม่ไม่ไม่เข้าใจว่าลงยังไงอะไรไงก็มาขอรับบริการที่เราเราก็ลงให้หมดนะครับอำนวยความสะดวกให้หมดเลยครับเพราะว่าความ
ครับ อืม
อืม
มันมี
จริงคนคนที่จะมาลงกับเราเนี่ยคือจะเป็นคนที่สมรสแล้วก็ต้องเพราะว่าต้องใช้หลักฐานของคนในครอบครัวครับมามาสแกนลงระบบด้วยครับแต่บางทีก็มีคน
ครับ
อืม
โสดที่เขาลงทางมือถือไม่เป็นก็มาขอให้เราช่วยลงให้ผมก็แจ้งกำชับเจ้าหน้าที่ช่วยบริการให้พี่น้องประชาชนหมดทุกทุกคนนะครับ ครับไม่ว่าเป็นกรณี
ค่ะ
อืม
ใดครับ
มันมีประเด็นอยู่ท่านครับที่ผัวเมียแยกกันอยู่แล้วก็หาตัวกันไม่เจอแล้วนะครับซึ่งไม่รู้ไปมีครอบครัวใหม่ที่ไหนยังไงแต่ว่าพอมาลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะต้องได้รับยินยอมจากคู่สมรสซึ่งแยกกันไปอยู่กันตั้งหลายปีแล้วเนี่ยอันนี้พอมีช่องทาง
อืมใช่ค่ะ ใช่
ครับ
มีแนะนำไหมท่านครับเพราะว่ามันต้องรับรองกันนะครับ
กรณีกรณีถ้าจดทะเบียนสมรสใช่ไหมครับ
ครับ
อืมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คือบางความจริงเนี่ยผมมองว่าเขาสามารถอาจจะลงแยกได้ครับเพราะว่าการลงทะเบียนนะครับเขาเขาคิดเป็นรายครัวเรือนครับ
ครับ
ทีนี้ครับการเขาสามารถลงทะเบียนแยกกันไปครับทีนี้กระบวนการนะครับหลังจากลงทะเบียนแล้วเรารับลงทะเบียนให้ได้ครับแต่กระบวนการตรวจสอบของของ เอ ไอ อะครับ ว่าว่า ว่าสามีจะรายได้เกินหรือเปล่าภรรยาจะได้รายได้เกินหรือเปล่าครับตามที่กระทรวงการ
ครับ
อืม
คลังหรือว่าตามกำหนดมาให้ครับจะเป็นหน้าที่ของกระทรวงการคลังหรือว่า
อืม
เอ ไอ ในการตรวจสอบว่ามีทรัพย์สินหรือเปล่ามีที่ดินหรือเปล่าอะไรอีกอีกทีนึงนะครับท่านครับ คือส่วนตรงนี้ผมผมพยายามที่จะรับลงทะเบียนให้ให้ให้หมดนะครับท่านครับเพราะว่าเพราะว่าถ้าพิสูจน์ตรวจสอบได้แล้วว่าไม่ไม่ไม่ได้อยู่ร่วมกันนะครับเพราะว่าการลงทะเบียนน่าจะลงทะเบียนแยกเป็นรายบุคคลนะครับ
อื ม
ครับ
อ๋อให้
อืม
ครับ
เอ ไอ ไปไปทำหน้าที่ของมันเองว่าเอาแค่คู่สมมติสมมตินางกนายขอนายขอไปอยู่ไหนก็ไม่รู้แหละนะ
ใช่ ครับ
ค่ะ
อ่า
ครับครับท่านครับ
อ่า เอ ไอ ก็ต้องไปหาว่าของมีไหมอะนะครับมีทรัพย์สินอะไรยังไงไหม
ครับไปลงลงทะเบียนด้วยกันไหมแล้วก็มีทรัพย์สินรวมกันเนี่ยเพราะว่าเพราะว่าถือว่าถ้าเป็นทางนิตินิติอ่านิติคนนี้ครับคือเขายังมีสถานภาพของการสมรสอยู่
อืม อื
<laughs> แต่ทีนี้
ครับ
มใช่ค่ะ
การจะ ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐได้หรือไม่ได้เนี่ยต้องดูคุณสมบัติของของแต่ละท่านด้วยครับถ้าเกิดรวมกันแล้ว
อ่า
เพราะว่าตามกฎหมายยังเป็นสามีภรรยากันอยู่ใช่ไหมครับถ้ารวมกันแล้ว
อืม
รายได้ยังเกินกว่าเกณฑ์ที่ที่ทางทางกระทรวงการคลังกำหนดมา ก็ก็ยังยังไม่มีสิทธิ์แต่ถ้ารวมกันของถ้าเกิดสามีตกคนเดียวภรรยาไม่ตกถ้าเกิด เอ ไอ ประมวลผลมาแล้ว สามีก็อ่ามีถ้าถ้ารวมกันแล้วถ้าเอารายได้มารวมกันถ้ามันเกินเกณฑ์อยู่ ก็ยังยังถือว่าไม่ไม่สามารถลงได้ก็ เอ ไอ เขาก็จะอาจจะตัดชื่อทิ้งไปเลยครับท่านครับ
อื
อืม ถ้าตรวจ
ครับ
ม
สอบปุ๊บเกินเกณฑ์
ซึ่งตรงนี้จะมีผู้ร้องบอกว่า
ใช่แต่แต่ในการ
<chuckles> ค่ะ
เออ
ลงลงนามรับรองอะไรเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเอาเท่านั้นนะครับแต่ถ้าสำคัญที่สุดคือรายได้ที่เขามีครับแล้วก็เอามารวมกันเพราะว่าเขาถือว่ายังเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่
อืม
<laughs> ตามกฎหมาย
ค่
อืม
ครับ
ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
งั้นโดยภาพรวมก็เรียบร้อยดีนะครับประชาชนก็ค่อยๆทยอยกันมาจัดรูปแบบการลงทะเบียนกันไม่ไม่สับสนไม่วุ่นวายนะท่านนะถ้าที่
เรียบร้อยดีครับท่านครับเรียบร้อย ตามตามบัญชีที่เราประกาศไว้
อืม
ครับไม่ไม่ไม่ครับท่านครับไม่ครับ
ดูนะ ครับผมครับขอบพระคุณท่านอดิศรเกิดโต
ค่ะ
ครับ
ครับท่านครับขอบพระคุณครับ
ครับท่านครับขอบพระคุณมากครับท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนี่เป็น
ท่านเป็นนายอำเภอที่เข้าถึงชาวบ้านอย่างดีเลยนะครับ
ค่ะ